อ่ะ ลอง test เหยื่อใหม่ครับ
ดูครับดู
อะไรนะ
ใบพัดเป๊ปซี่
ใบพัดเป๊ปซี่ เป๊ปซี่โค้กครับ
เสียงฟังเสียงฟังเสียงก่อนฟังเสียง
ข้างหนึ่งเป๊ปซี่ข้างหนึ่งโค้ก <laughs>
ไหนวะ
โอ้โหเป็นไง
อีกที
โหนี่ถ้าเกิดว่า ปลากระดีอยู่ใกล้ๆปลากระดีกระโดดกัดเลยเนี่ย เสียงดีมากเลย
เดี๋ยวไปลงเว็บมาเดี๋ยว โอซีมไปทำอีก
ใกล้ใกล้ใกล้ดูใกล้
ไอ้นี่โทรเลียนแบบ
ยื่นเหยื่อไปใกล้ดิยื่นเหยื่อไปใกล้
ยืน นี่ครับ
อะไรนะ
ข้างหนึ่งเป๊ปซี่ครับอีกข้างหนึ่งโค้กครับ
สองข้ายักษ์ใหญ่
<laughs> จะว่าไปโดนมาแล้วนะครับ <laughs>
อย่างเงี้ยฮะ
ลอง action ดูอีกทีลองฟังเสียงครับ
แม่งกัดตู้เลยนะ
โอ้โหเป็นไงครับ
เดี๋ยวเราเจอกันบ่ายนี้
<laughs> โอเค
<laughs>